อ่ะเรื่องต่อไปนะครับก็คือเรื่องของเทศบาลตำบลบางปูฝากแจ้งเรื่องของโครงการประกวดภาพถ่ายครับ
ใช่ วันนี้ฝากมาแล้ว ชื่อโครงการประกวดภาพถ่ายออกกำลังกายสบายชีวีผ่านวิถีบางปู
อ๋อขออีกที
มึงก็ขยี้เลย โครงการประกวดภาพถ่ายนะครับออกกำลังกายสบายชีวีผ่านวิถีบางปู
หัวข้อนะในหัวข้อนะ
หัวข้อนะอันนี้คือหัวข้อนะต้องเกี่ยวกับสุขภาพแหละอันนี้แน่นอนการออกกำลังกายทั้งหมดนะครับและกรอบนะครับส่งผลงานได้ถึงวันที่8กันยา2567นะวันที่8กันยา2567ตัดสินประกวดภาพถ่ายก็วันเดียวกันครับ8กันยา
ใช่
แล้วก็ประกาศผลในวันที่11กันยามอบรางวัลเหมือนปีที่แล้วมอบคงน่าจะที่เทศบาลเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็มอบในวันที่15กันยานะครับ
เอาละครับและในการประกวดแข่งขันในครั้งนี้นะครับเงินรางวัลรวมทั้งหมดเลยนะ หลักแสนนะครับอันดับ1นะครับ 50,000 บาทรับไปคนเดียวเลยนะ 50,000 อันดับ2นะครับ 30,000 บาทและอันดับ3 20,000 บาทรางวัลที่4นะครับ 4,000 บาทจำนวน15 รางวัล ต้องบอกว่างานนี้ไม่ธรรมดานะครับสำหรับใครที่เป็นสาย ลั่นชัตเตอร์นะครับ เงินรางวัลเป็นแสนเลยนะ
ถ้าเห็นคลิปนี้หรือรับทราบแล้วนะครับรีบประกอบกล้องหาวิวหาทำเลหา location ที่สวยๆเหมาะๆเกี่ยวกับการออกกำลังกายนะครับในหัวข้อออกกำลังกายสบายชีวีผ่านวิถีบางปูนะถ้ากับแน่นอนนะต้องเป็นในบางปูนะครับเท่านั้นนะ
แล้ว ใช่ ใช่
ภาพถ่ายทั้งหมดคือต้องเป็นพื้นที่ของเทศบาลตำบลบางปูเดี๋ยวอีกคนก็
เท่านั้น
จะไม่เข้าใจว่าบางปูอยู่ตรงไหนบ้าง ต้องบอกเขาเลยไหมหรือว่าต้องให้เขาไป
ก็
เขาคงรู้แหละ
พื้นที่ ต้องรู้อยู่แล้ว
เนอะ
มันไม่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกของพวกเขาครับเชื่อผมนี่
ใช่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 
<laughs> แล้วก็ต้อง
มืออาชีพ ต้องรู้
ติดตามนะครับรายละเอียดต่างๆนะครับผ่านทาง Facebook ของเทศบาลตำบลบางปูเป็นหลักนะครับแล้วก็มาดูของทางบางปูยั่งยืนเดี๋ยวเราจะช่วยแชร์ของทางเทศบาลมาให้ทุกท่านได้เป็นข้อมูลเนาะว่าจะต้องเมื่อถ่ายแล้วต้องปริ้นอย่างไรแล้วมาส่งได้ภายในวันไหนสิ่งต่างๆเหล่านี้หาได้จาก2เพจนี้นะครับ